ตามหลักโหราศาสตร์ไทย เมื่อดาวเสาร์ย้ายออกจากราศีสิงห์ ซึ่งเป็นช่วงที่ชาวราศีสิงห์อาจต้องเผชิญกับภาระ ความรับผิดชอบ และอุปสรรคต่างๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง การย้ายออกจากภพที่ส่งผลกระทบโดยตรงต่อชีวิตของชาวราศีสิงห์ จะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในทิศทางที่ดีขึ้นหลายอย่าง ดังนี้ พ้นเคราะห์พ้นโศกเหมือนยกภูเขาออกจากอก ชาวราศีสิงห์จะรู้สึกเหมือนได้พ้นจากเคราะห์กรรม หรือความกดดันที่เคยแบกรับมานาน ปัญหาต่างๆที่เคยติดขัดจะเริ่มคลี่คลายลง ทำให้ชีวิตมีความราบรื่นมากขึ้น ความรู้สึกเหมือนยกภูเขาออกจากอก จะเข้ามาแทนที่ความหนักอึ้งที่เคยมี ภาระและอุปสรรคเบาบางลง ภาระความรับผิดชอบที่เคยมีมาก หรืออุปสรรคที่เคยทำให้ท้อแท้จะลดน้อยลง ทำให้มีช่องว่างในการจัดการชีวิตได้ดีขึ้น สามารถแก้ไขปัญหาต่างๆได้ง่ายขึ้น และมีทางออกสำหรับสถานการณ์ที่เคยมืดมน สุขภาพที่ต้องระวัง แม้ภาพรวมจะดีขึ้น แต่บางตำราก็ยังแนะนำให้ชาวราศีสิงห์ระมัดระวังเรื่องสุขภาพ โดยเฉพาะปัญหาเกี่ยวกับกระดูกฟัน หรืออาการปวดหลัง อาจมีโรคเก่ากำเริบได้ จึงควรดูแลตัวเองใช้ชีวิตด้วยความไม่ประมาท และหมั่นตรวจสุขภาพ การเงินและการงาน บางแหล่งข้อมูลระบุว่าชาวราศีสิงห์อาจได้รับโอกาสในการเพิ่มรายได้ หรือมีช่องทางในการทำธุรกิจมากขึ้น และปัญหาทางการเงินจะเริ่มคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีขึ้น นอกจากนี้ปัญหาที่เกี่ยวข้องกับศัตรู หรือคู่แข่งก็จะแพ้ภัยตัวเองไป ทำให้ชาวราศีสิงห์มีโอกาสประสบความสำเร็จในด้านการงานได้ง่ายขึ้น โดยสรุปแล้วการที่ดาวเสาร์ย้ายออกจากราศีสิงห์ถือเป็นช่วงเวลาที่ดีสำหรับชาวราศีสิงห์ที่จะได้พักจากความเหนื่อยล้าและอุปสรรคต่างๆที่ผ่านมา และมีแนวโน้มที่ชีวิตจะเริ่มเข้าสู่ความราบรื่นและมั่นคงมากขึ้น อย่างไรก็ตาม การดูแลสุขภาพและความไม่ประมาทในการใช้ชีวิตยังคงเป็นสิ่งสำคัญครับ